การใช้ก็ เวลาฉีดไปผสมฝาแดงก่อน ใส่200แล้วก็คนเข้าให้ทั่วแล้วก็ใส่ฝาเขียวลงไป ก็ คนให้เข้ากันก็ฉีดได้เลยฉีดตอนเช้านะ เพราะว่าพอฉีดไปแล้วประมาณ 2-3 วัน 3-4 วันน่ะก็จะเริ่ม เห็นผลแล้ว ใช้แล้วก็ต้นมีต้นแข็งแรงเริ่มเขียวเริ่มใหญ่ ใบก็หนาดี ไอ้แบบเม็ดก็ว่านไป ก็ดินก็ดีนะ ทำให้ดินชุ่มน้ำดีด้วย ซึมน้ำดี ความแตกต่างก็เวลาใช้ไปแล้วฉีดไปแล้วสักประมาณ4 วัน 5 วันเนี่ยก็เริ่มแหละ เริ่มเปลี่ยนสี รากออกดี ถ้าเจ้าต้องการให้ติดตลาดนี้ต้องใบหน้าเขียวใหญ่ ต้นแข็งแรง ใบแข็งใบหน้าเนี่ยตลาดชอบ ถูกใจดีใช้ดี เพราะว่าตลาดชอบต้นแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าต้นอ่อนๆเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วแหละ ตอนเริ่มแต่พอ ว่านเม็ดไปพอเริ่มงอกเป็นต้นก็ ใช้ได้เลย ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถ้าเข่งชายนี้ก็อยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็เริ่มฉีดได้แล้ว ปุ๋ยก็เริ่มใส่ได้เลยแบบรองพื้นก่อนก็ได้พวกปุ๋ยเม็ดนะใช้ได้เหมือนกัน ถ้าไม่รองพื้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใส่ได้เลยว่านได้เลย ก็ใส่ ฝ้าแดง
ค่ะ
200 ซีซี
ค่ะ
ต่อถังนะ200 ลิตรนะ
ค่ะ
แล้วก็คนเข้ากันแล้วก็ใส่ฝ้าเขียวตามเท่ากัน
ค่ะแล้วฉีดช่วงไหนคะ
ช่วงตอนเช้าเช้า
ตอนเช้านะคะค่ะช่วงเช้าแล้วฉีดยังไงคะฉีดทุกกี่วันถึงฉีด
เช้าเช้า 5 วันครั้ง
5 วันครั้งนะคะ
5 วันครั้ง
ผลที่ได้จากการฉีด5 วันครั้งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ต้นโตเร็วแข็งแรง
ค่ะ
ใบหน้าต้นใหญ่รากเยอะ
ค่ะ ค่ะแล้วปริมาณที่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะลดลงไหม
ก็ต่ำลงเยอะเลยนะ
จากการใช้ยาฆ่าแมลง
ต่ำมาก
ต่ำแล้วก็พอฉีดแล้วผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากใบแข็งแข็งแรงแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็โตเร็วด้วยนะ
ค่ะ
โตเร็วด้วย
ค่ะสามารถควบคุมการเก็บเกี่ยวได้ไหมคะ ให้เร็วให้ช้า
ให้เร็วให้ช้าก็อยากให้เร็วๆก็ฉีดที
อาค่ะ
ที
ค่ะ
ถ้าไม่เร่งก็ อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ต่อดินล่ะคะดีไหม
ดินก็ซุยดี
ค่ะชุ่มน้ำ
ซึมน้ำดี
ซึมน้ำดีนะคะซึ่งตั้งโอปกตินี่ใช้น้ำ
ใช่ซึมน้ำดี ก็ใช้น้ำปกติเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันต้นมันจะไม่ค่อยเหี่ยวไง
อ๋อค่ะ
มันไม่ค่อยเหี่ยวมันจะแข็ง
ค่ะแล้วน้ำหนักเป็นไงบ้างคะ คาดว่า
น่าจะน้ำหนักดีนะเพราะต้นก้านก็แข็งดีอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วตัวซันฮีโร่ล่ะคะซันฮีโร่เม็ดชนิดเม็ดคุณพี่ใช้ยังไงคะ
ใช้ได้ ก็ หว่านไป5 วันครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ใส่ไปไร่ละ50 กิโล เพราะว่าไอ้พวกตระกูลขิงช่ายนี่กินปุ๋ย
อ๋อ
เป็นพืชที่กินปุ๋ยเยอะ
ค่ะแต่เดิมนี่ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ปุ๋ยชนิดไหนคะเคมีหรืออินทรีย์
ก็ตอนนี้ก็ใช้อินทรีย์เยอะกว่า
ค่ะแต่ก่อนที่
เคมีใช้น้อย
เราใช้แต่ก่อนที่จะมาเจอซันฮีโร่เราใช้เคมีหรือ
ใช้เคมีอยู่
ใช้เคมีแล้ว ปริมาณที่การใช้เคมีล่ะคะเยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก
ก็ถ้าเกิดว่าตอนนั้นถ้าเกิดไม่ได้ใช้แบบนี้ก็ น่าจะ 3-4 ตันไปแล้ว
โอ้แต่พอมาใช้สารอินทรีย์ซันฮีโร่
นี่ยัง
จาก 3-4 ตันเหลือกี่ตันคะ
ก็เหลือตันกว่า
โอ้ลดไปครึ่งครึ่งเลย
ครึ่งเป็นครึ่งแหละ
ครึ่งเลยนอกจากปริมาณลดครึ่งแล้วแล้วราคาล่ะคะ
ใช่ ก็ไอใช้แบบนี้ก็ต่ำกว่านะ
ต่ำกว่าก็
ต่ำกว่า
นอกจากปริมาณที่จะลดแล้วก็คือราคาก็ล
ใช่ต่ำกว่า
ดถึงประมาณ50ร้อยละ
50% ประมาณ 50%
50% แต่ที่สิ่งที่สังเกตได้จากการที่ใช้ทุก5 วันเหมือนเดิมที่ใช้เคมีกับใช้สารซันฮีโร่เนี่ยเป็นยังไงคะดิน
ดินก็ร่วนซุย
ชัดเจน
ชัดเจนแล้วก็5 วันถ้าเกิดใส่พวก
เคมี
เคมี5 วันนี่ บางทีก็เหลืองแล้วนะ
อืม
ไอ้นี่ยังเขียวอยู่
ค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะมากกว่าก็
แล้วนี่ที่ฉีดแบบฉีดนี่ก็ ถ้าอยากให้งามมากๆโตเร็วก็นี่เนี่ยถังหนึ่งก็ใส่250
ค่ะประหยัดเยอะไหมคะ
ประหยัดกว่าของบริษัทอื่น
ประหยัดกว่า ค่ะ
ใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ารู้สึกไหมคะว่าเราปลอดภัย
ก็ปลอดภัยดีเพราะไม่ต้องไปปิดจมูกไม่ต้องทำอะไรก็ฉีดปกติ
ค่ะ ค่ะดีใจไหมคะ
ดีใจใช้ได้ดี
ค่ะดีใจมากเลยนะคะค่ะแล้ว
ใช้ได้ก็อยากจะให้พวกเกษตรกรทำปลูกผักปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
ลองหันมาใช้ดูว่าก็จะรู้ว่าดีหรือไม่ดี
ค่ะ
ต้องลองใช้เอง
ค่ะแต่สำหรับคุณพี่มั่นใจ
ดีจริงๆ